คาร์ดิโอมีอะไรบ้าง การออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอสามารถทำได้หลายอย่างด้วยกันครับ 1. การเดินเป็นการคาร์ดิโอแบบง่าย เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นออกกำลังกายครับ โดยการเดิน 1 ชั่วโมง จะเผาผลาญแคลอรี่ได้ประมาณ 300-500 แคลอรี่ ขึ้นอยู่กับความเร็วในการเดิน 2. ว่ายน้ำเป็นการออกกำลังกายที่มีน้ำเป็นตัวช่วยพยุงร่างกายทำให้ลดแรงกระแทก บริเวณข้อต่อ เหมาะสำหรับผู้ที่หลีกเลี่ยงการบาดเจ็บ หรือมีปัญหาสุขภาพครับ 3. การปั่นจักรยานถือเป็นการออกกำลังกายที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัย ทั้งผู้ที่เริ่มต้น ผู้ที่มีน้ำหนักตัวมาก หรือปัญหาเกี่ยวกับข้อต่อ เนื่องจากการปั่นจักรยานมีแรงกระแทกข้อต่อน้อย และช่วยเสริมสร้างการทำงานของหัวใจ 1 ชั่วโมงเผาผลาญแคลอรี่ได้ถึง 600 แคลครับ 4. พายเรือเป็นการออกกำลังกายที่ช่วยในการเบิร์นไขมันได้สูง อีกทั้งยังช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อหลายส่วนในร่างกาย ทั้งส่วนบนและส่วนล่างไปพร้อมกับการคาร์ดิโอครับ 5. วิ่ง การวิ่งจ็อกกิ้งเบาๆ สามารถเผาผลาญไขมันได้ถึง 600-750 แคล และการวิ่งเร็วจะสามารถเผาผลาญพลังงานได้ถึง 900-1,200 แคลต่อชั่วโมงครับ 6. กระโดดเชือกจะช่วยลดไขมันได้อย่างรวดเร็ว โดยการกระโดดเชือก 1 ชั่วโมง สามารถเผาผลาญพลังงานได้ถึง 780 แคล อีกทั้งยังช่วยในเรื่องกระชับกล้ามเนื้อให้มีสัดส่วนที่ดีขึ้น แต่มีข้อควรระวังเรื่องการกระแทกข้อต่อกระดูกครับ 7. การเต้นแอโรบิกถือเป็นการคาร์ดิโอที่ช่วยลดไขมัน กระชับสัดส่วน แถมทำให้รู้สึกสนุกเพลิดเพลินไปกับการออกกำลังกายอีกด้วยครับ สุดท้ายออกกำลังกายแล้ว อย่าลืมเรื่องของการควบคุมอาหารกันด้วยนะครับ